อ่าอ่ะกลับมาที่ช่วงนี้
อ่าคุณสันติสุขครับ
ฮะ
เชิญครับ
คืออยากจะชวนคุยเรื่อง กาลเทศะในโลกสมัยใหม่ยุคปัจจุบัน
อืม
ซึ่งมันมีทั้งชีวิตในออนไลน์มีคนรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดต่างๆนานา
ครับ
อืม
แต่คำว่ากาลเทศะเนี่ยผมคิดว่ามันยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ทุกยุคทุกสมัย
อืม
อืม
แต่ที่นี้มันจะมีการเหลื่อมกัน
ครับ
ระหว่างค่านิยมความเชื่อสินค้าใหม่ๆบริการใหม่ๆ กับหลักคิดเรื่องกาลเทศะเดิมเนี่ย บางทีมันจะสวนกันหรือมันจะเอาตัวชี้วัดตรงไหนมาวัดว่าอันนี้ถูกกาลเทศะไม่ถูกกาลเทศะ
อืม
มันจะมีความต่างกันอยู่ทีนี้
อ่า
อืมอืมอืม
คือไปอ่านข่าวในโลกออนไลน์สัปดาห์ที่ผ่านมามันมีแฟนเพจแฟนเพจหนึ่ง
อืม
เพจลุกเมียนมา
ลูกเมียนมา
ลุกเมียนมา
อ๋อลุกลุกมองมอง
ลุกลุกมองเออเออ
มองไปที่เมียนมาเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในเมียนมาทั้งสังคมวัฒนธรรมการเมืองนะ
อืม
แล้วเขาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีคนเอา ตุ๊กตา เอาไปทำพิธีนะ
อืม
เหมือนกับเอาไปทำพิธีบางอย่างที่ชเวดากองนะ
อืม
โอ้เจดีชเวดากอง
แต่ที่มันเป็นประเด็นคือตุ๊กตาที่เขาเอาไปใช้ทำพิธีเนี่ย เป็นตุ๊กตายาง
อ้าว
ตุ๊กตายางซึ่ง เป็นอุปกรณ์เซ็กทอยอ่ะ
เออ
ในชาติตะวันตกอ่ะ
อ๋อเหรอ โอ้โห
นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะ
โอ
อ่านี่
้
ตุ๊กตาที่เอาไปใช้ในทำพิธีเนี่ยคือมันสะดวกยุคนี้ไงมันเป็นสินค้ายุคใหม่ไงแล้วมันสวยงามนะถ้าเรามองเฉพาะทางกายภาพนะตุ๊กตานี่เขาไปทำพิธีอัญเชิญนะ
อืม
ทำเป็นหุ่นสักการะ นัตสุรัตสตรีกับนัตสิริเทวี
ตั้งชื่อเลย
นะ ตั้งชื่อเลยนี่นี่นี่ สององค์นี้สองตนนี้สองตัวนี้
ไว้ข้างเจดีย์เหรอ
เอาไปอยู่ในบริเวณใกล้ๆอ่ะ
เหรอ
นะ แต่เขาไปทำพิธีอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่เอาตุ๊กตาอันเนี้ย
เออ
ไปใช้เป็นเหมือนกับเครื่องบูชา
อ
นะ
ื
อืม
ม
ทีนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็เอาตุ๊กตาก็คือตุ๊กตานะถ้าเป็นเพียงความเชื่อนะ
อืม
เหมือนกับเราเอาตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้าเนี่ยเอามาจากไหนก็ไปวางช้างก็ช้างม้าก็ม้า
อืม
ขอให้มันสวยงาม
อืม
นะซึ่งถ้ามองดูเผินๆเนี่ยมันก็ดูสวยงามไง ถ้าไม่คิดอะไรไง
อืม
จะมันคือตุ๊กตายางใช่ไหม
ถ้าไม่ ตุ๊กตายาง
เออ
สำหรับเรื่องทางเพศนะ
มันคิดไงมันคิด
เออเออ
แต่มันยังไม่ได้ใช้งานนี่
มันก็คิดอยู่ดี
อะมันยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนเลยนะ
เออซื้อมาเพื่อการนี้เลย
ซื้อมาเพื่อการนี้เลยเพราะเห็นว่ามันสวย
จะมาคือจะมาตั้งเป็นเจ้าแม่ใช่ไหม
<laughs> อะไรประมาณนั้น
อืม
มันสวยไงแล้วก็เอามาแต่งตัวแล้วก็ไปเออก็สวยดีนะ เราไม่ได้เอาไปทำอะไรก่อนมาก่อนเนี่ยมันคือสิ่งที่ผลิตขึ้นมานะ
อ๋อนี่มันอยู่ตรงแถว อันนี้อยู่ตรงแถวละที่ที่จอดรถใช่ไหม
โอ้โล
นะ
ไหว้ด้วย
ที่จอดรถของวัดเจดีย์ชเวดากองน่ะ
ฮะปรากฏว่าเป็นเรื่องฮะเพราะว่าคนเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันตุ๊กตายางนี่นะ
เออ เออ
แม้ว่าเจ้าของเขาอธิบายว่าเฮ้ยมันเป็นรูปผู้หญิงสวยเอามาใช้ทำพิธีเฉยๆนะแต่เขาไม่ยอมรับเขาเห็นว่าเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่อง เอ่อหยาบคายลามก แล้วเป็นสิ่งไม่ถูกต้องมาทำพิธีแบบนี้เอาตุ๊กตามาทำพิธีแบบนี้มันจะเป็นเรื่องอาพงอาเพศอะไรต่อไป เขาก็เลยบอยคอตเล่นงานเลย จนถึงขั้นสุดท้ายก็มีการคุมตัวคนที่ทำพิธีเนี่ยคนที่เอาตุ๊กตายางนี่มาด้วย
อืม อืมอืม
นะ
มีความผิด
ก็ไม่รู้ว่าดำเนินคดีตามกฎหมายหรือเปล่าแต่มาตรการทางสังคมเนี่ยเขาไม่ยอมรับ
มีความผิด อืมเห็นมีข่าวว่าอะไรนะเออโดนข้อหาอะไรดูหมิ่นศาสนา
เห็นไหมฮะ เออ
ดูหมิ่นศาสนาเขา
ไม่รู้มีบทลงโทษอะไรหรือเปล่า
เออ
เออ
นะแต่นี่นี่คือตัวคนที่เกี่ยวข้องกับพิธีอะ
ผู้ต้องหาเหรอโอ้โห
นะถูกควบคุมตัวไปเลย
เออเออ
นะอันนี้ในเมียนมานะ
เออ
อันนี้ก็เลยทำให้คิดไงว่าเฮ้ยเรื่องกาลเทศะมันสำคัญนะ
กาลเทศะ
กาลเทศะกาละคือเวลา
อืมอืม
เทศะคือสถานที่แล้วทีนี้พอเป็นยุคสมัยใหม่มันต้องดูด้วยว่า
อืม
สิ่งที่เราเอาไปทำสิ่งของอะไรพวกนี้นะ คนในสังคมเขา ตีตราหรือว่าเขารับรู้สถานะของของสิ่งนั้นเนี่ยในบทบาทไหน
อื
แม้ว่าเราจะบอกว่า
ม
ตุ๊กตาก็คือตุ๊กตานะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศไม่เกี่ยวไม่ใช่เครื่องบำบัดทางเพศเรามาใช้ในการนี้ไม่ใช่ในฐานะเครื่องบำบัดทางเพศแต่เป็นตุ๊กตาสื่อแทนรูปสักการะ
อืม
อืม
แต่สังคมก็ไม่เก็ตด้วยเห็นไหม
อืมอืม อืม
ใช่คือ ยังไม่ได้ใช้แต่เป็นของที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้การนั้นไง
อืม ใช่
แล้วเลยไม่เหมาะแล้วประกอบกับไปอิงกับศาสนา
เออ
ไปอิงกับสิ่งเคารพนับถือ
เออ
ผมว่าเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดที่ไทยนะ
เหมือนกันไหม
กับที่ใดที่หนึ่งก็จะมีคนไม่ยอม
เออ
ใช่ไหม
เออ
แต่ทำไมบางอย่าง เช่น ผมเห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งถุงยางอนามัยนะ
เออ
สามารถที่เอามาใช้เพื่อป้องกันน้ำท่วมน้ำโทรศัพท์สงกรานต์
อ่าใช่ใช่สงกรานต์
เออ
เอาถุงยางมาฟึบเรียบร้อยเลย
ใส่ไว้
เออ
เออ
นะแต่นี้ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
มันไม่เกี่ยวกับศาสนา
ไม่เกี่ยวกับศาสนา
อ่า
คือนี่เล่นของสูงไง
เออไม่เกี่ยวกับศาสนาใช่
ศาสนาสถาบัน <coughs> ความมั่นคงเนี่ยใช่ไหม
อืม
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 ไปล้อเล่นไม่ได้
ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของกาลเทศะแล้วก็เรื่องของสิ่งความรับรู้ของสังคมนะว่าสังคมรับรู้อันนี้ในฐานะไหนอันนี้สำคัญ
อืมอืม
เหมือนกับที่ที่เคยเป็นข่าวมาจนแบบเวลาเพลงชาติขึ้นน่ะ
เออ
แล้วบางคนไม่ยืนน่ะ
เออ
อย่างเงี้ย
อ๋อเออ
เห็นไหม
เออ
เขาผิดกฎหมายไหมไม่ผิดแต่มัน
เออ
กาลเทศะ
ใช่
ถ้าคุณอยู่บ้านคุณไม่ต้องยืนก็ได้แต่ถ้าไป
เออ
เออ
ในงานพิธีอะไรบางอย่างเนี่ยนะ
เออ
เออ
ใช่
แล้วคนอื่นเขายืนกันหมดเนี่ย
อืม
แล้วถ้าคุณ
อืมอืม
คุณคุณไม่ยืนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องกาลเทศะแล้ว
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็อีกอีกมันทำให้นึกถึงต่อว่ามันมีอีกหลายอันนะท่านผู้ชมลองนึกดูคุณกนกคุณธีระลองนึกดูว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับกาลเทศะเนี่ยที่เคยเจอในยุคนี้
คือ
อ่ะอย่างเช่น แต่งตัว วับวับแวมแวม เข้าไปวัดอย่างเงี้ย
อ่า
อืมเออ
อันนี้ก็
เออ
ใช่ใช่
กาลเทศะนะ
อืม
ถามว่าบางทีเราเห็นเนี่ยถ้าเกิดเขาเดินออกมาข้างนอกนอกวัดเนี่ยนะ อยู่ในตลงตลาดอยู่ในห้างเนี่ยเฮ้ยก็สวยดีนะ ก็ไม่ถึงกับโป๊อะไร
อืม อืมอืม
อนาจารอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนเดียวกันเสื้อผ้าแบบเดียวกันไปอยู่ในวัดเนี่ย
อืมอืม
บางทีเนี่ยเอ้ยมันก็เกินไปว่ะ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดไปแล้วก็ก้มกราบพระถวายของพระสงฆ์อย่างเงี้ยนะ
ตรงนั้นแลบตรงนี้โผล่ใช่ไหม
อือหือ
ผมผมเนี่ยเห็นประจำ
อ่าเห็นประจำด้วย
คืออย่างนี้ ด้วยด้วยด้วยงานเราเลิกดึก
เออ
เออ
แล้วผมเวียนเทียนเวียนเทียนปีหนึ่งก็ได้สามสามครั้งใช่ไหม
เออเออ
เอ่ออานสาหบูชา
วิสาขาบูชามาฆบูชา
วิสาขบูชาเนี่ย แล้ววัดที่ผมจะไปบ่อยก็คือวัดบวรนิเวศเพราะจะปิดดึกมาก
อืม อืม
วัดอื่นสองทุ่มก็เสร็จแล้ววัดบวรนิเวศปิดดึกบางทีเราไปห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืนเนี่ยก็ยังมีเวียนอยู่
อืม
เออเราก็จะไปเห็นภาพของคนที่มาเวียนตอนดึกมากๆเนี่ยบางทีใส่ขาสั้นเกินไป
อ๋อ
อ่า
เพราะอาจจะคิดว่ามันดึกแล้วไง
อืมอืมอืม
บางเชื่อไหมบางคนชุดนอนยังมีเลย
โอ้โห
อ่า
ชุดนอนยังมีเลยเราก็อยากจะแบบเออน้องจะเวียนทีทีน้องแม้จะดึกหรือจะหัวค่ำเนี่ยมันต้องแต่งกายสุภาพ
อืม ใช่
บางทีขาสั้นจูเลยนะ
อ่า
เพราะนี่มันคือวัด
เพราะนี่คือวัด
อืม
ใช่ไหมอันเนี้ยไม่ถูกกาลเทศะ
กาละและเทศะด้วย
อ่า
เออเทศะสถานที่วัดกาละก็โอกาสที่ออกมาเวียนเทียน
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือคราวนี้เรื่องสังคมทีนี้
อืม
เรื่องของการพูดจานินทา นินทา งานบริษัทตัวเองในสื่อโซเชียลของตัวเองนะเคยเจอ
อืม
อืม
ไหม
โอ้ อันนี้อันนี้บ่อยอันนี้บ่อย
<laughs>
คือคือเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะโซเชียลมีเดียของเรา
อืม
อืม
นะ
อืม
อืม
แล้วก็นินทาเจ้านายตัวเองนินทาบริษัทตัวเองอย่างเงี้ย แต่ไปโพสต์ไงอาจจะโพสต์แบบ
อืม มันออกพับลิกเออ
โพสต์ public โพสต์แบบแสดงความเห็นเวียงๆแบบระบาย
เออเออ เออเออเออ
ใช่ไหม เอออันนี้เจอเยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนรุ่นใหม่ๆนะ
เออใช่
บางทีเนี่ยเป็นเพื่อนใน Facebook แต่เราไม่ได้สนิทกับเขาแต่เขาโพสต์อย่างเงี้ยไอ้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาบริษัทอะไรเขาทำงานที่ไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่เหมาะนะเราก็อยากจะบอกเขาแต่เราก็ไม่กล้าบอกเขา
อืม อืม อืม
แล้วพี่กนกเคยเจอแบบนี้ถ้าเจอได้แล้วจะแนะนำยังไง
เออ ผมบางทีผมก็ไปเม้นเลย
อ่า
อืม โอ้ ผมก็แต่จะไม่ได้เม้นบอกโดยตรงบอกโหไม่รู้เลยเพิ่งรู้นะเนี่ยทั้งทั้งที่อยู่บริษัทเดียวกัน
เออ
หรือไม่ก็เป็นข้อความมาบอกว่า ขนาดอยู่บริษัทเดียวกันพี่ก็เพิ่งรู้นะว่าเราเนี่ยมีความคิดแบบนี้
เออ
ต่อบางทีก็ต่อตัวบุคคลนะ บางทีต่อหัวหน้างานเขา
อืม อืมอืม
บางทีไม่ได้ต่อบริษัท
เออ
อืมอืม
เออ
เพื่อให้เขาได้คิดว่าเฮ้ย ผมเห็นนะเว้ย
เออ
เออผมเห็นนะความในใจของคุณ
อืม
เออ
อืมอืม
คือคือโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่รู้สึก ไม่ค่อยอดทนกับเวลาเจอปัญหาเงี้ย
อ่
อืม
ก็ชอบไปพูดแล้วก็อยากจะลาออกอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีนะ
า
อืม
เจ้านายไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่ดี
อันนี้มันมันเป็นมารยาทด้วยนะ
เป็นมารยาท
ผมว่าเป็น
อืม
สังคมด้วย
มารยาทด้วยใช่
อืม
แม้ว่าสถานที่อาจจะคิดว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเป็นเฟซส่วนตัวแต่เรื่องที่เอามาพูดเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นใช่ไหม
อืมอืมอืม
คือทันทีที่คุณโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่ส่วนตัวแล้วล่ะ
เออ
เออใช่มันเป็นพับลิกแล้ว
อืม
ทันทีที่คุณโพสต์มันเป็น public มันเป็นสาธารณะแล้ว
อ่า
ทุกคนรู้หมดแล้วนะฮะ
เออเออ
รวมทั้งถ้อยคำที่คุณใช้ด้วยใช่ไหม <coughs> บางคนก็จะรู้ว่าบางบางคนเนี่ยตัวจริงเนี่ยดูเรียบร้อยแต่ในโซเชียลเนี่ยกูมึงอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหม
เออใช่ใช่
เราก็จะคิดว่าตัวจริงมึงคือในโซเชียล
เออ
เออ
ที่เห็นในสังคมที่เรียบร้อยเนี่ยนั่นไม่ใช่ตัวจริง
แล้วก็สุดท้ายอีกอันหนึ่ง เวลาที่เรากลับไปงานงานรวมรุ่นนะ
อืมอืม
งานรวมญาติอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
มันก็จะมีเราเราไปเจอคนที่เราไม่ค่อยเจอในชีวิตประจำวันไง
อืม
คนที่เราเคยคุ้นเคยมาก่อนแล้วกลับไปเจอเช่นญาติหรือว่าเช่นเพื่อนร่วมรุ่น
อืม
สมัยเรียนมัธยมบ้างมหาลัยบ้างนะ
อืม
ก็มักจะมีคำถามประเภทที่ทำให้คนเนี่ยกระอักกระอ่วนใจนะ
เช่น
อ่าในโลกออนไลน์เนี่ยเขารวบรวมมานะ อันนี้คือเพจเขารวบรวมคำถามยอดฮิตวันรวม
โอ้
อืมอืม
ญาติ แล้วเขาแนะแนวคำตอบด้วยเผื่อว่าใคร
เออ
อืม
นึกคำตอบไม่ออกนึกไม่ทัน
มี มีแฟนยังเออ
อ่าอย่างเช่นมีแฟนหรือยังเมื่อไหร่จะมีแฟนนะ
เออ เออ
ตัวอย่างคำตอบ กำลังดูดูกันอยู่ค่ะไม่รีบ
อืม
อืมอืมอืม
อันนี้
กำลังดูดูอยู่
ดูซอฟต์ๆเบาๆไง
อ่า
อืม
คำตอบที่สองขอโฟกัสกับงานก่อนดีกว่านะครับกำลังสนุกเลยช่วงนี้
เออ
อ๋อเออ
อ่าเผื่อคุณธีระเผื่อคุณกนกนึกคำตอบไม่ทันไง นี่คำตอบสำเร็จรูปให้
เออ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปถามผู้หญิงใช่ไหม
อืม
จะไปถามผู้หญิงแล้วผู้หญิงบางทีเขาก็เขายังไม่มีแฟนเขาก็
เออไม่
ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูด
เออ
เออ
ใช่ไหม
มันดูเหมือนคำถามธรรมดาธรรมดาแต่มัน
เออ
มันเขาลำบากใจที่จะตอบนะ
เออ
เหมือนกับ จนป่าเนี่ยยังไม่มีใครเอา อ่ะประมาณนั้นน่ะ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งอ้วนขึ้นหรือเปล่า
โอ้ โอ้อันนี้
ไปทำอะไรมา
อืม
อันนี้อันนี้ไม่ได้นะ
อย่างเงี้ย
อืมอืม
บางคนเขาซีเรียสนะ
เออ วัน
บางคน
เออ
รวมญาติวันรวมรุ่นอย่างเงี้ยนะ
เขาซีเรียสมาก เออ
อ่ะยกตัวอย่างคำตอบที่หนึ่ง แฟนทำอาหารอร่อยกินเยอะไปนิดนึง
อ๋อนี่ตอบแบบ soft ๆตอบแบบ soft
เออ อีกคำตอบหนึ่งให้เลือกขอบคุณค่ะกำลังควบคุมอาหารอยู่ตอนนี้
ๆอืม
โอ้โห
ดูแบบว่า มารยาทดีนะ
เออ
เออ
อ่าแล้วถัดไปนี่
โอ้โหอันนี้
มักจะชอบถามเรื่องแบบนี้
เออ
เงินเดือนเท่าไหร่ตอนนี้นะ
โอ้
คำตอบถ้าเกิดเราต้องการตอบแบบประนีประนอมนะ ก็พอมีใช้ทุกเดือนเหลือเก็บไม่ติดขัดนะ
เออ
อืม
หรือขอเก็บเป็นความลับนะมันเป็นความลับที่บริษัทเขาห้ามเปิดเผย
โอ้โหถ้าตอบแบบนี้เนี่ยคนถามต้องรู้สึกแล้วนะ
เออ
ใช่ไหม
ตอบแบบขอเก็บเป็นความลับอะนะ
เออ
เออแต่นี่คือเขาหาวิธีที่เราไม่ต้องไปโต้กลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืมอืม
ถามทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยรักษามารยาท
อืม
นะ
อืมอืม
ทำไมสิวขึ้นเยอะจังบางคนก็ถามเนี่ย
อืม
คือเป็นเพื่อนเก่าเป็นญาติพี่น้องห่วงไงบางทีไม่ได้คิดไง
อืม
อืม
นะ
อืม
วิธีตอบก็เช่น ช่วงนี้งานยุ่งก็เลยไม่มีเวลาดูแลไม่มีเวลาบำรุงผิว
เออ
อืม
คนบอกโอ๊ยอากาศมันไม่ค่อยดีช่วงนี้
อืม
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะฝุ่นเยอะอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมอันนี้แนวคำตอบแนวคำตอบ
อืม อ่า
อ๋อ
ทำงานอะไรอยู่ งานดีไหมตอนนี้
เออ
นะ
อันนี้อันนี้คำถามแบบนี้ถามได้ไหม เอองานเป็นไงบ้างดีไหมชอบไหม
อ่า
ก็ก็ธรรมดาไหม
ไม่หรอกผม ผมว่าดีที่สุดก็คือสบายดีไหม
<laughs> กลางกลาง
แล้วก็ค่อยคุย
สบายใจทั้ง
กลางกลาง
กันไป
สองฝ่าย
กลาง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 
ค่อยๆคุยกันไปแล้วเดี๋ยวเขาแพลมออกมาเอง
เออ
เอ
ใช่ไหมฮะ
อ
เออ
เออเผื่อเขาตกงานเนี่ย
เอออันนี้ นั่นไงใช่ไหม
อ๋อเออเออ
อันนี้วิธีตอบก็ก็ดีเพื่อนร่วมงานก็น่ารักงานสนุกเจ้านายก็ดี
อืม
เอออัน
เออ
อืม
นี้วิธีตอบนะอ่ะอย่างเช่นเมื่อไหร่จะแต่งงานนี่อีกคำถามหนึ่ง ที่คนก็ชอบถามอ่ะ
โอ้
เออ
โอ้อันนี้ยากอันนี้ไม่ควรไม่ควร
เออ นี่ก็บอกให้พร้อมก่อนช่วงนี้นะถ้าแต่งจะรีบส่งการมาให้เลยนะ
อืม อืมอืม มอันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคำถามที่คือไม่น่าถามนะเท่าที่หนุ่มยกตัวอย่างมานะ
อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่าง
ไม่น่าถามนะ
ไม่น่าถาม
เออเออ
เออ
เลยนะ
คำถามยอดฮิตที่ทำให้คนถูกถามในกากระอ่วนใจก็คือ
ใช่
เออ
คำถามที่ไม่น่าถามนั่นแหละ
ใช่แต่ว่าจะไปเจอคนที่ไม่รู้กาลเทศะจะไปถามเขาฉะนั้นก็เลยมีคำตอบมาให้เสร็จสรรพใช่ไหมล่ะว่าคุณตอบแนว
ใช่อะ
เออควรจะตอบแบบนี้
นี้ก็ไป สำหรับคนที่ไม่รู้กาลเทศะ
เออ ฮะ
อืมอืม
ดันมาถาม
แนะแนวคำตอบให้ คิด
อืม
เออ
ว่าสนิทไง
อืม
อ่าแล้วก็เลยไม่นานได้เจอทีก็เลยเอ้ยถามสักนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
คำถามพวกนี้จะเจอแบบพวกนานๆเจอทีรวมญาติ
เออ
หรือบางทีงานแต่งงานงานศพอะไรเงี้ยที่แบบนานๆจะเจอกันที
อ่า เออ แต่คำถามพวกนี้นะถ้าสนิทกันเนี่ยถามได้หมดนะถ้าสนิทกันเลยนะ
สนิทกันมากๆเหรอ
อ่าสนิทกันมากๆถามได้เลยเฮ้ยโอ้โหไอ้โหนกมึงอ้วนขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยโอเคเราก็ไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าเพื่อนเรามันไม่มีกาลเทศะใช่ไหมเออ
เออ ไอ้หนอกมีแฟนใหม่หรือเปล่านี่เห็นไหม
อ่า
นี่แฟนใหม่คนนี้หน้าตาเหมือนเดิมนี่
อื ม ไม่เอาไม่เอาพอพอ เล่นเล่นสั้นๆอย่าเล่นยาว เดี๋ยวเจ็บตัว อ่ะเราพักกันอีกทีฮะท่านผู้ชมฮะ